สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำเตาเผากัน คลิปที่แล้วที่ผมได้ทำหลังคาตรงนั้นไป ผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็แถวๆบริเวณนี้ผมก็ได้ตกแต่งเป็นดอกไม้นิดหน่อย ก็ยังตกแต่งได้ไม่หมดเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันหมดดอกไม้อะผมหาดอกไม้ไม่เจอ เพราะว่าผมต้องใช้ กระดูก skeleton แล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยแล้วก็มายังไงขยายพันธุ์ดอกไม้ตรงนี้ไง แต่ตอนนี้กระดูก skeleton ของผมมันหมด ผมก็เลยตกแต่งได้แค่นี้ มันก็นิดหน่อย จากเมื่อคลิปที่แล้วที่แบบว่าดูโล่งโล่งจนไม่มีอะไรจริงๆเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเตรียมของไว้ก่อนนะ ผมก็ได้ไปฟาร์มเหล็กมา 1 ชุดกับอีก 30 อันก็ ถือว่าเยอะพอสมควรเลยแบบเยอะมาก ก่อนอื่นก็ต้อง craft เป็นโต๊ะ craft ก่อนโต๊ะ craft ผมได้เอามาเปล่าวะเนี่ย โต๊ะ craft ไม่ได้เอามานะ แล้วโต๊ะ craft ผมไปอยู่ไหนวะเนี่ยจะต้องไปหาโต๊ะ craft ก่อน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว craft ของตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ก่อนอื่นผมจะ craft เป็นไม้แปรรูปแล้วก็ craft กล่องเก็บของโอเค ไม้แปรรูปเดี๋ยวผมจะ craft มาแค่ครึ่งเดียวพอ craft แค่นี้ก่อน ต่อไปก็กล่องเก็บของ craft มา 16 อันแล้วก็ผมจะ craft เป็นไอ้นี่มันเรียกว่าอะไร hopper โอเคเดี๋ยวผมจะ craft มาประมาณสักเฮ้ยเดี๋ยวค่อย craft ดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องไปวางกล่องเก็บของก่อน ก็คือกล่องเก็บมันฝรั่งนั่นเอง ตามจริงมันก็เผาได้ทุกอย่างแหละ เผาเนื้อ เผาแครอทแครอทมันเผาได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้สิ แล้วก็เผาปลาด้วย โอเค ตรงนี้ 2 บล็อก ผมจะเว้นระยะห่างประมาณสัก 4 บล็อกแล้วกัน ประมาณนี้ น่าจะมีทั้งหมดกี่เตาวะเนี่ย 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 เตานะ ต่อไปก็ craft hopper แล้วก็เตาเผา ตอนนี้ผมมีหินทั้งหมดก็ถือว่าเยอะพอสมควรสำหรับcraft เตาเผาเลยเนี่ย เก็บมาให้หมดก่อน แล้วก็หินนี้ผมจะไปทำอะไรดีวะเนี่ย เอาไว้ตกแต่งแล้วกันนะ ตอนนี้หอคอยของผมก็ยังทำไม่เสร็จเหมือนเดิม อยู่แบบเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมก็ยังไม่มีเวลาไปฟาร์ม เดี๋ยวผมต้อง craft กล่องเก็บของเพิ่มนะ craft มาประมาณสักไม้แปรรูป17 อันก่อนนะ ได้มาทั้งหมด64 อันกับอีก 4 อัน craft กล่องเก็บของได้กี่อันวะเนี่ย ได้ 16 อัน เดี๋ยวผมต้องคำนวณก่อนนะว่ามันต้องใช้ hopper เท่าไหร่ ต้องใช้ hopper ทั้งหมด 29 อัน ถือว่าเยอะเลยแบบเยอะจริงๆ craft กล่องเก็บของมาเพิ่ม craft หมดดีปะเนี่ย ไม่เอาหมดดีกว่า เอามาประมาณสัก ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็อีกนิดหน่อย ต้อง craft กล่องเก็บของให้ได้เยอะนะ 29 30 โอเค ต่อไปก็ hopper ไม่รู้ว่า hopper จะพอหรือเปล่านะ อ้าว ตอนนี้เหลือเหล็กแค่นิดเดียว เพราะว่าเหล็กของผมไม่พอนะ เพราะว่าผมฟาร์มมาประมาณสัก 1 ชุดกับอีกครึ่งหนึ่ง แล้วผมก็ไป craft อย่างอื่นด้วย hopper ไม่พอนะ โอเค เดี๋ยววาง hopper ตรงนี้ก่อน วางให้ครบทุกอันเลย แบบนี้ แบบนี้ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็ craft เตาเผา เตาเผานี่จะเป็นแบบเตาเผาแบบรวดเร็วไง เขาเรียกว่าอะไร smoke หรือเปล่า craft มาประมาณสัก หมดนี่เลยปะเนี่ย เอามาประมาณสัก 8 อันก่อน ประมาณสัก 8 อัน ตอนนี้เตาเผาผมก็ craft ได้ทั้งหมด 15 อัน ต่อไปก็ craft เป็น smoker ก็คือเตาเผาเร็วนั่นเอง ได้มาทั้งหมด 15 อัน โอเค ต่อไปก็มาวางบน hopper จำชื่อมันไม่ได้แล้วเนี่ย วางแบบนี้โอเค ต่อไปก็วางแบบนี้ วางเรื่อยๆเลย วางให้ครบทุกอัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็วางแบบนี้ hopper อยู่ไหน hopper อยู่นี่ hopper ตอนนี้เหลือแค่ 8 อันนะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ วางให้ครบเหมือนเดิมทั้ง 5 อัน ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมหา scaffolding ก่อน นี่ไง โอเค ตอนนี้ผมต้องการเหล็กมากๆเลย เพราะว่าต้องไปหมู่บ้าน NPC แหละ ไปทำไมเหรอ หมู่บ้าน NPC ก็คือต้องไปตี iron golem แล้ว เพราะว่า iron golem มันให้เหล็กมาเยอะนะ ผมต้องไปตี iron golem แล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองดู ก่อนอื่นก็วาง scaffolding ไปก่อน วางเพื่อให้มันยังไง ต่อขึ้นง่ายๆหน่อย ต่อขึ้นประมาณสัก 3 อันละกัน ประมาณนี้ ได้เวลาเดินทางไปหมู่บ้าน ผมมีพลุหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวผมไป craft พลุก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีพลุเลย ผมมี gunpowder ทั้งหมด 14 อัน ผมก็ได้ไปฟาร์มมานิดหน่อย โอเค ตอนนี้ผมได้พลุมาทั้งหมด 42 อัน ก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลย ก่อนที่ผมจะไปผมต้องเก็บหินไว้ก่อน เก็บไว้นี่ก่อนเลยแล้วกันนะ อย่าเพิ่งเอาไปเลยดีกว่า มันรกกระเป๋าแล้วก็อันนี้ด้วย ผม craft มาเกินหรือเปล่าวะเนี่ย เตาเผาเนี่ยน่าจะ craft มาเกินแหละ เก็บไว้นี่ เก็บไว้ เก็บไว้ ประมาณนี้ เอาไปแค่นี้พอ แล้วก็ ปีก elytra ด้วย เดี๋ยวผมว่าผมนอนก่อนดีกว่านะ ผมจำได้นะ ก่อนที่ผมจะมาเปิดคลิปนี้ผมนอนไปแล้วทีหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันมืดโคตรเร็วเลย แบบว่ามืดโคตรไวอะตอนนี้มี iron golem ทั้งหมด 3 ตัว จะพอหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเดินดูชั้นล่างก่อนนะว่ามี iron golem เพิ่มหรือเปล่า ด้านล่างไม่มี iron golem นะเนี่ย ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมดนะ ไม่รู้ว่าด้านในมีหรือเปล่านะ อันนี้ต้องเข้าไปดูก่อน ด้านในก็ไม่มีเลย เฮ้ย ไปไหนกันหมดวะเนี่ย ผมลืมใส่เกราะอีกแล้ว โอ้โห เกือบตาย ผมนี่ชอบลืมใส่เกราะมากเลย ดูดิ ผมใช้ปีก elytra ไปสู้กับ iron golem โอ้โห ผมตายไปแล้วทีหนึ่งก็คือว่าผมไม่ตาย ผมมียังไงเครื่องรางของขลังไง โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ ผมว่าผมไม่ตี iron golem ดีกว่า ผมว่าผมไปฟาร์มมาเลยดีกว่านะเหล็กเนี่ย ตียากจริงๆ เพราะว่าชุดเกราะของผมมันคือยังไง ไม่กันแรงโจมตีอะไรเลย โดนตีนี่คือตายเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มฝั่งนู้นแล้วกันนะ ก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะ น่าจะแป๊บเดียวแหละ นี่เลยถ้ำตรงนี้เลย จุดนี้แหละที่ผมเคยมาฟาร์ม ผมได้เหล็กไปค่อนข้างที่เยอะเลย ประมาณ1ชุดกับอีก 30 อัน ตรงนี้แหละ ตรงนี้ผมสำรวจไปแล้วหรือยังวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะ ต้องดูให้แบบยังไงให้ละเอียดที่สุด ตรงนี้มีหรือเปล่าเนี่ย แปะทอดไปซะหน่อย เพื่อเพิ่มแสงสว่างนั่นเอง เฮ้ย ตรงนี้มี creeper เฮ้ย เดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อน ลงไปชั้นล่างดีกว่า ผมว่าชั้นล่างผมก็ยังฟาร์มอะไรไม่หมดนะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชุดเกราะดีกว่า ซอมบี้นี่ไงนี่ไง นี่ไง เก็บเลเวลก่อน เอาไว้ซ่อมดาบ เฮ้ย ทำไมซอมบี้มันเยอะจังเลยวะเนี่ย ด้านล่างนี้ผมลงไปแล้ว ไม่ไปฝั่งนี้ดีกว่านะ เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ย ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้มาฟาร์มนะ น่าจะมีเหล็กอยู่แหละ ต้องค่อยๆลงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตกลงไปตายแน่เลยเนี่ย เฮ้ย ยังไงเจอแล้วเหล็ก อันนี้เป็นแร่ทองแดงนะ ไม่ใช่เหล็กนะเนี่ย นี่ไงเจอแล้วเหล็กเนี่ย ต้องค่อยๆลง ไม่งั้นเดี๋ยวตาย เดี๋ยวกินอาหารก่อน เดี๋ยวเลือดมันจะไม่รีให้ ผมจะใช้เป็นที่ขุดธรรมดาเลยดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มี fortune ผมมีแค่ silk touch มันก็ไม่ต่างอะไรกันหรอก ตรงนี้ผมสามารถลงไปได้หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้สามารถลงไปได้นะ เดี๋ยวผมต้องเก็บของไว้ด้านบนก่อนดีกว่านะ เก็บ pickaxe อันไหนก็เก็บไปเถอะ แล้วก็ท็อตด้วยเก็บไป แล้วก็ ประมาณนี้แหละ ด้านล่างนี่ก็ขอให้มีเหล็กเยอะๆหน่อยแล้วกันนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนี่ยทำไมแถวบริเวณนี้มันลึกจังเลยวะเนี่ยมันไม่มีเหล็กไม่มีอะไรแบบว่า drop เลยไม่มีแร่ด้วยสูงด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องสำรวจฝั่งนี้ก่อนนะนี่ไงเหล็กอุ๊ย Enderman อย่ามองหน้ามัน เดี๋ยวจะมีปัญหากับ Enderman ได้บางทีลืมใส่เกราะนี่ตีผม2ทีผมตายเลยนะเนี่ย ต้องลงมาเก็บของด้วย ทองผมจะไม่ขุดไปนะเอ๊ะขุดไปดีป่าวะเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้เป็นที่ขุด silk touch นะด้านบนนี่มีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูก่อน ตรงนี้ไม่สามารถขึ้นต่อไปได้นะ ออกจากที่นี่ดีกว่านะ อย่างน้อยก็มีแบบว่าน้ำให้ผมยังไงอะไหลขึ้นแบบนี้ ถือว่าโชคดีไป เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไปไหนไม่ได้เลยแปะท็อตซะหน่อย เพิ่มแสงสว่างนั่นเองตรงนี้สามารถลงได้นะเฮ้ยตรงนี้มีเหล็กโอเคเดี๋ยวผมลงไปตรงนี้ดีกว่านะเอาแร่ทองแดงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่นี่ไง นึกว่าเป็นแร่ทองแดงโอ้แร่ทองแดงนี่ผมไม่ยอมลงมาเด็ดขาดนะ แร่ทองแดงก็เอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้นะ ทำได้แค่ยังไงอะเป็นสายล่อฟ้า อันนี้อะไรเนี่ยไม่เอาดีกว่าเอาแค่เหล็กพอ เพราะว่าผมมาหาแค่เหล็กไง แล้วผมจะหาทางขึ้นได้แบบว่าเนี่ยเอ้ยตรงนี้ยังขุดไม่หมดนี่หว่า ด้านบนด้วย ตอนนี้ผมมีแร่เหล็กทั้งหมด31ก้อนนะผมน่าจะฟาร์มของให้มันได้เยอะกว่านี้นะผมว่าเนี่ยถึงผมจะไม่ได้มาฟาร์มตอนที่ผมอัดคลิปไง แบบว่าเตรียมพร้อมไปเลยไง ไปต่อไม่ได้แล้วทางนี้ทางตันออกดีกว่า ไม่ใช่ว่าออกจากถ้ำนะออกไปหาที่อื่นตรงนี้ต้องเดินข้ามลาวาไป ตรงนี้เข้าได้ปะวะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องลองขุดดูก่อนนะเข้าได้หรือเปล่า มันยังไงทะลุกันตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะตรงนี้ทะลุกันเดี๋ยวต้องแปะท็อตไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวสไปดี้เดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยว แล้ว skeleton มันยิงผมตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้เหรอโอ้โห นี่ไง มันยิงจากตรงนี้นี่เอง โอ้โหเสียงเอฟเฟกต์มาแบบว่ามาได้จังหวะมากเลยตรงนี้น่าจะมี spawn skeleton หรือเปล่าวะเดี๋ยวต้องลองเดินเข้าไปดูนะเผื่ออาจจะมีก็ได้ไง และตอนนี้ทางออกผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาทางออกไม่เจอเอาซวยละ เฮ้ยทางออกอยู่ไหนวะ ดูดิมันไปไหนไม่ได้เลยแล้วมันก็เป็นทางลงตรงนี้ของผมนี่หว่า เอา แล้วผมจะออกยังไงครับเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเพชรเจอแล้วกี่ก้อนวะเนี่ย1ก้อนเฮ้ยผมไม่น่าขุดเลยว่ะ ผมน่าจะใช้เป็นที่ขุด silk touch ขุดนะเพราะว่าเผื่อผมไปเจอสมุด fortune แล้วผมก็เอามาตีรวมกับ pickaxe ไง แล้วก็ขุดเลยถึงมันจะได้เยอะกว่าไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต้องหาทางออกก่อนนะอยู่ทางไหนวะเนี่ยผมว่าผมต้องได้ขุดขึ้นแน่ๆเลยเนี่ยแบบว่าดิ่งขึ้นไปเลยโอเคตอนนี้ผมก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้ผมก็อยู่ไหนผมก็ไม่รู้ด้วยนะถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะจากที่ผมขึ้นมาจากถ้ำเมื่อกี้เนี่ย เผาเหล็กตรงนี้เลย ในขณะที่ผมเผาเหล็กอยู่ก็ไปนอนก่อนแล้วก็ไปเตรียมอย่างอื่นด้วยไปเตรียมมันฝรั่งแล้วก็ไปเตรียมฐานด้วยเลยดีกว่านะ นอนก่อนดีกว่าก่อนนอนก็ต้องกินอาหารก่อนดูดิ หลอดอาหารลดไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย เปลี่ยนเป็นชุดเกราะไม่ดีกว่า โคตรเสียดายเลย เพราะว่าผมไม่มีที่ขุด fortune ไง ผมใช้ที่ขุดธรรมดามันได้แค่ชิ้นเดียวไง มันได้โคตรน้อยเลย บางทีก็ได้2ชิ้นบ้าง แต่2ชิ้นนี่ drop ยากนะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ ผมไม่ขุดดอกไม้ผมทำไมวะเนี่ย pickaxe มันแรงมากเลย ขุดแป๊บๆก็แตกเลย เอามาประมาณสัก1ชุดแล้วกันนะ ฐานเนี่ยผมว่าไม่ใช่1ชุดแหละ ต้องขุดให้หมดนี่เลยดีกว่า มันต้องใช้เยอะนะเนี่ย มีซอมบี้เดินเข้ามาเฉยเลย เดินเข้ามาทำไมเนี่ย เดี๋ยวต้องปลูกดอกไม้ไว้เหมือนเดิมดีกว่านะ ในตัวนี้ก็มีแต่ขยะเลยนะเนี่ย ผมปลูกแบบไหนวะเนี่ย ดอกไม้สีม่วงปลูกไว้ตรงนี้ ดอกไม้สีแดงแล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้ ตรงนี้ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมว่าเคลียร์ของจากกระเป๋าดีกว่านะ อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไป หินพวกนี้ผมจะทิ้งไปให้หมดเลย แล้วก็ดินด้วย อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะ อันนี้ก็ทิ้ง ทิ้ง แล้วก็ธนูด้วย unbreaking แล้วก็อะไรไม่รู้ ผมก็ทิ้งไปเลย ท็อตเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวต้องเข้าไปเก็บของก่อนนะ ผมนี่เกือบลืมสิ่งนี้เลย นั่นก็คือสวิตช์เปิดปิดนั่นเอง ก็คือมันต้องใช้ด้วยแหละ ลืม craft เฉยเลย มันต้องเอาไปติดไว้ที่เตาเผานะ ด้านหลังเตาเผานั่นเอง แล้วก็ติดให้ครบทุกอันเลย ตอนนี้ผมขาด hopper ทั้งหมด 12 อัน ไม่รู้ว่าเหล็กผมจะพอหรือเปล่านะ เฮ้ยทำไม craft ได้ 8 อันเองวะ ได้แค่ 8 อันเอง เหล็กไม่พอเหมือนเดิมนะ ผมน่าจะขุดให้ได้เยอะกว่านี้ ต่อไปก็วาง hopper ด้านบนเตาเผาตรงนี้ มันต้องขึ้นแบบนี้แล้วก็ค่อยวางนะ ไม่งั้นมันวางไม่ได้ โอเค วางแบบนี้ให้ครบทุกอันเลย โอเค ตอนนี้ผมก็วาง hopper หมดเป็นที่เรียบร้อย มันก็เหลือแค่อันนี้อันเดียวแหละ เดี๋ยวผมต้องไปดูกล่องเก็บของก่อนว่าผมมี hopper หรือเปล่านะ ผมจำได้คุ้นๆนะว่าผมเคย craft ไว้อยู่ น่าจะไม่ได้ craft ไว้เลยเพราะว่าผมไม่เคยได้ทำอะไรเลย น่าจะไม่มีแหละ สิ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้นั่นก็คือกล่องเก็บของนั่นเอง กล่องเก็บของตอนนี้ผมเหลือแค่ 4 อัน เดี๋ยวต้องไป craft เพิ่มนะกล่องเก็บของเนี่ย ตอนนี้ผมได้กล่องเก็บของมาทั้งหมด 14 อัน เดี๋ยวผมต้องวางก่อนนะ มันจะวางแบบไหนวะเนี่ย มันกดย่องไม่ได้ด้วย เดี๋ยวต้องลองวางแบบนี้ดูก่อนนะ วางแบบนี้โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ผมไม่รู้ว่ากล่องเก็บของผมจะได้ craft เพิ่มหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะได้ craft เพิ่มแหละ เหลือแค่ 6 อันตอนนี้ ตอนนี้ผมขาดกล่องเก็บของแค่ 2 อัน เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มนะ เดี๋ยวต้องไปดูในกล่องเก็บของก่อนว่าผมมีหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร craft ใหม่เลยแล้วกันนะ craft มา 2 อันแล้วกัน ไม้ stick ผมจะ craft มาทำไมเยอะจังเลยวะเนี่ย ดูดิ ตั้ง2ชุดเลย เก็บไม้ไว้นี่ โอ้โห เกือบ3ชุดเลยนะเนี่ย แล้วก็เหล็กด้วย เหล็กเก็บไว้นี่ โอเค เก็บไป ตอนนี้ก็วางกล่องเก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เหลือแค่กล่องนี้กล่องสุดท้าย เดี๋ยวผมต้องใส่เชื้อเพลิงไว้ก่อนนะ กล่องนี้คือกล่องสำหรับการใส่เชื้อเพลิงนะ มันต้องใส่กล่องละกี่อันวะ มันมีฐานแค่นี้เอง เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะ ถ้าถามว่ากล่องตรงนี้มีไว้ทำไมแล้วก็คือกล่องใส่เชื้อเพลิงอะไรก็คือว่าฐานเราน้อยก็ใส่ตรงนี้ไปเลยไง ไม่ต้องไปใส่ตรงนี้ ยังไงมันก็ไหลลงมาตรงนี้อยู่ดี โอเค ตอนนี้ก็ใส่เชื้อเพลิงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็ไปนอนก่อนดีกว่า ก่อนนอนก็กินอาหารหน่อย อาหารนี่ก็ลดไวมากเลย ผมก็ว่าอาหารมันก็ลดไม่ไวหรอก มันก็ลดช้าอยู่แหละ แต่ไม่ค่อยได้สังเกตไง เดี๋ยวผมต้องเก็บของไว้ตรง shulker box ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปเอามันฝรั่งมาด้วย เก็บไว้นี่ก่อน เดี๋ยวผมว่าใช้ปีก elytra บินไปเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะใช้แค่พลุแล้วก็เนื้อนะ มันก็อยู่ไม่ไกลหรอก อยู่แค่ตรงนี้นี่เอง จุดที่ผมมาทำหลังคาจากเมื่อตอนที่แล้วแหละ ตรงนี้นี่แหละ ตอนนี้มันก็ยังไม่โตเต็มที่นะ มันก็ยังเหลือตรงนี้แหละ แต่ก็ต้องปล่อยให้มันโตเต็มที่ก่อน ตอนนี้ผมมีมันฝรั่งทั้งหมดกี่ชุดวะเนี่ย ก็หลายชุดอยู่นะ เดี๋ยวเก็บมาก่อน เก็บเอาให้หมดเลย มันฝรั่งก็ให้เราเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะ ด้านบนเลย ใส่ประมาณสัก4ชุดแล้วกัน ใส่กล่องด้านบนตรงนี้ ต้องดันขึ้นหรือดันลงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องลองดูก่อน โอเค ใช้งานแบบนี้แหละถูกต้องแล้ว กล่องนี้ไม่มีเชื้อเพลิงเฉยเลย เดี๋ยวไปขุดถ่านมาก่อนนะ อยากได้ที่ขุด fortune มากเลย ของทุกอย่างผมมีครบหมดนะ ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือ fortune นั่นแหละ ไม่รู้ว่าหายังไงก็หาไม่เจอนะ แบบ หายากจริง unbreaking แล้วก็ mending แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างหาแบบหาโคตรง่ายเลยจริงๆ แต่หา fortune หายังไงก็หาไม่เจอนะ เพราะว่า NPC ทุกตัวผมแลกจนเลเวลเต็มหมดน่ะ ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวผมต้องลองก่อนนะว่าผมจะได้เลเวลเยอะหรือเปล่านะ มันก็ได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันกำลังเพิ่งเผาเอง เผาได้ไม่นาน ตอนนี้เลเวลของผม 38 เกือบจะ 39 แล้วนะ เดี๋ยวต้องลองเก็บดูก่อน ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันแค่ยังไง มันกำลังเพิ่งเผาอ่ะ ดูดิ มันเผาได้แค่นิดเดียวเอง อันนี้คือมันต้องรอให้มันเผาสะสมจนยังไง จนมันหมดตรงนี้อ่ะ แล้วก็ต้องรอไปเรื่อยๆ แบบเผาให้มันเยอะๆ แบบนี้มันก็ได้น้อยแล้ว อ้าวทำไมฝนตกอีกวะเนี่ย เฮ้ย ฝนตกทำไมวะ ตรงนี้ผมมีผึ้งอยู่ประมาณ3 รังนะ ผมก็ได้เลี้ยงไว้ แต่ผมยังไม่ได้ทำฟาร์มเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าน้ำผึ้งมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ผมก็ได้ปลูกดอกไม้ไว้ตรงนี้3ต้น เดี๋ยวผมจะไปหาดอกไม้สีแดงมาเพิ่มนะ รังผึ้งก็เอาไว้นั่นก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาทำฟาร์มทีหลังนะ โอเค ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการทำเตาเผาเลเวล คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว อีกประมาณสัก 2-3 วันหรือเปล่านะ ถึงมันจะมี Minecraft เวอร์ชันใหม่มาก็คือ Minecraft เวอร์ชัน1.19 เอง เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังเล่นเป็นเวอร์ชัน1.18 เลย เดี๋ยวผมก็ต้องรอให้เวอร์ชัน1.19 มันออกนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเหมือนเดิม ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นต่อหรือผมจะเริ่มใหม่เลย เริ่มเวอร์ชัน1.19 ใหม่เลย หรือว่าผมจะเล่นต่อเวอร์ชัน1.18 ไป 1.19 เลย ถ้าอยากให้ผมเล่นแบบไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นต่อนั่นเอง ผมจะไม่ทิ้งเซิร์ฟนี้ไปอย่างแน่นอน เพราะว่าผมก็ยังทำอะไร ยังไม่หมดเนี่ย ผมยังไม่ทันได้ตียังไงอ่ะ ไอตัว3หัวนั่นเลย Wither หรือเปล่าวะ เออ ผมก็ยังไม่ได้ฆ่าเลย ผมฆ่าไปแค่มังกร แค่ตัวเดียวเองนะ โอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมมาเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลย